กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์ค่ะ มาเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้ว ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะคะ ก่อนอื่นหมอก็บอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีสิงห์ อาจจะเข้ามาชมคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนก็ได้นะคะ เป็นดวงความรวมนะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานอะไรที่ดีๆ ก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้เป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้กับตัวเอง แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่เป็นในทางที่ลบทำให้คุณเศร้าเสียใจก็อย่าไปจิตตกอย่าไประแวงอย่าไปกังวลอย่าไปเครียดมากนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขรู้ล่วงหน้าเป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตให้กับตัวเองได้นะคะ ชาวราศีสิงห์คะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยนะคะ ทักแชท add ไลน์หมอเข้ามาได้นะคะ POK2355 นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้ว เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาก็จะเป็น ดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้รู้ทุกๆคลิปไม่พลาดทุกคลิปที่หมออ้อยได้อัดลงนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ มาค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในช่วงกรกฎาคม 2564 นี้ค่ะ 5 ใบค่ะครูบาอาจารย์ ขอทราบความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมออ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ใครที่กดแล้วก็ขอให้มีความรักที่มั่นคง มีเงินมีงานที่ดีประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ ความรักมั่งคั่งมั่นคง รักกันดี อยู่กันยาว เป็นความรักที่สดใสโรแมนติกชื่นมื่นนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ 9 ถ้วยค่ะ Knight of Cups นะคะ Justice Ten of Pentacles ค่ะ 10 เหรียญนะคะ 10 เหรียญ ขออภัยนะคะ หมออยู่ติดทางอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ Five of Swords นะคะ Five of Swords 5 ดาบนะคะ 5 ดาบ นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Ace of Swords นะคะ 1 ดาบนะคะ 1 ดาบ โอเคนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ หมอจะขอขยายไพ่5ดาบนะคะ 5 ดาบออกมาบอกอะไรคะ ไพ่5ดาบออกมาบอกอะไรคะ ขอขยาย5ดาบค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ <coughs> Page of Pentacles ค่ะ ขอขยาย Justice อีกใบค่ะ Justice อัศวินถือดาบนะคะ เห็นไหมคะ King of Swords โอเคค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ หมอเห็นว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันดูเหมือนว่าพวกคุณก็อยากจะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ให้มัน เป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่น พวกคุณเป็นครอบครัวกันมาแล้วค่ะ เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นความสมบูรณ์กันอยู่แล้วนั่นเองนะคะ คือดูเหมือนว่าช่วงหนึ่งคุณก็อาจจะมีหรือคนรักของคุณนะอาจจะทำคุณเองหรือคุณอาจจะไปทำคนรัก อันนี้ให้ไพ่สลับพลังงานกันเองนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนรักที่กระทำคุณ ไพ่5ดาบหมอเห็นถึงการเล่นไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน การเล่นที่มีการปิดบังซ่อนเร้น มีการมีความลับต่อกันนะคะ มีปัญหากันมีการขัดแย้งกัน คุณมีอะไรที่ทำให้คนรักได้สงสัยระแวงแคลงใจอยู่นะคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะ ผ่านอุปสรรคไปได้นั่นเอง คุณได้รับชัยชนะครั้งนี้นะคะ ชัยชนะอะไรคะหมอ ก็ชัยชนะที่คุณได้กระทำสิ่งอะไรที่คุณตามใจตัวเองได้ค่ะ คุณเริ่มจะประสบผลสำเร็จเป็นรักครั้งใหม่ เป็นอนาคตใหม่ของคุณนะคะ เป็น สิ่งที่ คุณอาจจะกลับไปหารักครั้งเก่าของคุณ เป็นภรรยาเก่าคุณ เป็นสามีเก่าคุณ เป็นคนรักเก่าๆของคุณ คุณอยากที่จะมาเริ่มต้นกับเขาค่ะอยากที่จะมาสร้างสานสัมพันธ์รักกับเขาใหม่นะ อยากจะมีอนาคตที่ดีกันใหม่นะคะ เพราะว่าคุณเห็นแล้วว่า ความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมันยังเป็นความรักที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ดีทีเดียวนะ คืออะไรคะหมอ คุณเคย มีครอบครัวกันมาแล้ว คุณเคยมีความรักที่สุขงอมกันมาแล้ว แล้ววันวันหนึ่งค่ะ คุณเหมือนว่าจะทำให้ความรักของคุณมีปัญหาเป็นความรักที่ขัดแย้งกัน นะ คุณหรือเขาคนนั้นของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เจ้าสำราญนะคะเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบกินชอบสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนกับฝูงหรือกับใครก็แล้วแต่นะทำตัวแบบ เป็นคนเจ้าชู้ประตูดิน มีตัวเลือกหลายคนมีตัวเลือกหลายตัวนะคะเขาก็ คนรักของคุณหรือคุณนี่แหละ คุณเนี่ยก็ยัง พอใจในจุดนี้ของคุณอยู่นะ ก็ยังพอใจในสิ่งที่ การเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของเขาหรือของคุณในตอนนี้อยู่นะเขามีตัวเลือกหลายคนหรือคุณมีตัวเลือกหลายคนให้ได้ มีความสุขอยู่ตรงนี้นะคะ แต่คุณก็ยังมองถึงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันมองเป็นในผลบวกอยู่ก็คือว่าคุณก็พยายามที่จะ ตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจนแล้วนะ คุณอยากทำอะไรให้มันชัดเจนให้มันถูกต้องแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ นะคะ คุณอยากจะตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วค่ะกับความรัก ครั้งนี้นะคะ หรือคุณเองนั่นแหละที่อยากจะตัดสินคนรักว่า คุณอยากจะบุกอยากจะตะลุยอยากจะสู้อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคความรักครั้งนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ให้มัน ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ให้มันชัดเจนขึ้นให้มันมีความหวังขึ้นให้มันเป็นผลสำเร็จขึ้น นะคุณไม่อยากอยู่แบบ คุณไม่อยากเห็นคนรักของคุณเป็นคนเจ้าชู้แบบนี้เป็นคนมากรักเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้แล้วคุณอยากจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วค่ะ เพราะว่าคุณเคยมีความรักด้วยกันเป็นครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นด้วยกัน คนของคุณเขาอาจจะไปทำเรื่องที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะทำสิ่งที่ไม่ดีต่อคุณปกปิดคุณ นะอาจจะไปสานสัมพันธ์รักกับ เด็กๆกับคนที่เริ่มต้นใหม่กำลังเริ่มต้นใหม่อยู่ก็ได้นะคะ แล้ว คุณก็จะฝ่าฟันอุปสรรครักครั้งนี้ผ่านไปได้ค่ะหมอเชื่อว่าคุณต้องผ่านไปได้แน่นอนค่ะชาวราศีสิงห์ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ ใจเด็ดเดี่ยวมุทะลุ บุกบ่าฝ่าฟันกับความรักครั้งนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ให้มันเป็นความรักที่เจิดจ้าเป็นความรักที่ คุณอยากจะทำอะไรให้มันเต็มความสามารถของคุณ อยากจะทำอะไรให้มันอยู่ด้วยน้ำมือของคุณ เอาความรักครั้งนี้ของคุณกลับมาเอาความรักครั้งนี้ของคุณ ให้มันมี ความสุขความสมหวังเดิมๆกลับมา คุณไม่ยอมแพ้ค่ะชาวราศีสิงห์ คุณไม่ยอมแพ้ ต่อโชคชะตาต่ออุปสรรคทั้งปวง คุณเป็นคนที่ทะเยอทะยานเป็นคนที่ อดทนมุ่งมั่นเกี่ยวกับชีวิตในความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะชาวราศีสิงห์ นี่คือพลังงานที่หมออ่านได้นะคะชาวราศีสิงห์คะ ทีนี้เรามาดู ความรู้สึกคนรักของคุณนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไร ถ้าเขาฝากผ่านคลิปนี้ให้คุณทราบเขาจะบอกคุณอย่างไรบ้างคะ คนรักของคุณนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้นะคะ POK2355 นะคะปรากฏที่หน้าจอแล้ว แอปเพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนก่อนนี้แม่นยำก่อนนี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์คะ เขามีมือที่สามไหมคะหมอ เขาจะมารักผมไหมคะหมอ เขาจะสร้างครอบครัวกับผมได้ไหมครับเขาคิดยังไงกับผมครับเขา คิดยังไงกับหนูคะ นะ เขาสามารถที่จะเป็นครอบครัวกับหนูได้หรือเปล่ากับผมได้หรือเปล่าครับ ก็ให้ไพ่ยิปซีมาไขข้อสงสัยให้คุณทราบนะคะชาวราศีสิงห์คะ เพิ่มเพื่อนไลน์ ID ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำแน่นอนกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์คะ ขอดูความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะ10ถ้วยเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณค่ะเขามอบความรักความสุขความอบอุ่นให้กับคุณได้ค่ะเป็นความรักที่โรแมนติกเป็นความรักที่ support กันเป็นความรักที่ช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์เมตตาต่อกันได้ดีเลยชาวราศีสิงห์คะ เขามองคุณเป็นคนรักของเขาเขามองคุณเป็นครอบครัวของเขาเขามองคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความสุขให้กับเขาเป็นชีวิตของเขานะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ support เรื่องเงินของเขาเรื่องความช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์อะไรต่างๆนานาให้เขาได้เสมอค่ะชาวราศีสิงห์ นะคะ เขามองคุณในทางบวกที่ดีมากเลยชาวราศีสิงห์คะเขารักคุณค่ะเขาอยากจะบอกคุณว่าคุณคือครอบครัวเขา คุณเป็นความรักของเขาคุณคือหัวใจของเขาคุณเป็นพ่อพระแม่พระเขาคุณคือความอบอุ่นของเขาค่ะชาวราศีสิงห์ นะคะ คุณเป็นผู้ชายสายเปย์ก็ได้นะไม่ใช่ค่ะขอโทษคุณ คนรักของคุณเนี่ยเขามองชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่เป็นสายเปย์ เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือเขาอุปถัมภ์เขาเมตตาเขา support เขาได้ดีเลยค่ะชาวราศีสิงห์คะ นี่คือความรู้สึกของชาวราศี คนรักชาวราศีสิงห์ค่ะ นะคะ ทีนี้แล้วคุณล่ะแล้วคุณรู้สึกกับเขายังไงกลับไปบ้างคะชาวราศีสิงห์คะ ขอทราบความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะ คุณบอกว่าAce of Cup 8ถ้วยคุณบอกว่าคุณเหนื่อยแล้วอะค่ะ คุณอยากจะ move on ตัวเองไปแล้วคุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันรู้สึกจะเหนื่อยไหม มันเหนื่อยมันท้อมันล้า แต่หมอก็ไม่เข้าใจคุณว่าในคนรักของคุณเนี่ยเขาก็มองคุณเป็นในทางบวกนะเขารักคุณค่ะ เขาอยากจะสร้างอนาคตกับคุณแต่คุณดูเหมือนว่าคุณเหนื่อยคุณท้อคุณอยากจะออกห่างเขาแล้ว อ่ะเรามาดูตอบว่าทำไมคุณต้องอยากจะออกห่างเขาทำไมคุณจะต้อง ท้อ ทำไมคุณต้องเป็นแบบนี้ The Magician The Magician ค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด เห็นไหม สี่ไม้ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้มั่นได้หมาย หรือคนที่ได้แต่งงานแล้ว คุณจะเข้าใจกันมากขึ้น คุณจะเป็นคู่รักกัน คุณจะเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกัน คู่ที่รักกันจนเฒ่าจนแก่รักกันจน มีอนาคต ร่วมหอลงลงกันแบบ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณมีอนาคตด้วยกัน คุณมีความสุข คุณเป็นคู่กันค่ะ คุณเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่ชีวิตคู่แท้คู่ชีวิตด้วยกัน แต่ทำไมคุณถึงท้อคะ คุณเหนื่อยอะไรคะ เดี๋ยวหมอจะมาขยายให้แล้วกัน ขอขยายไพ่8ถ้วยของความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ค่ะ คุณรอค่ะ คุณท้อคุณเหนื่อยกับการรอคอย กับ คนรักอาจจะห่างกันอาจจะอยู่ไกลกันหรืออาจจะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้คำมั่นสัญญากันไว้แล้วก็ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรอคอยการมาเจอรอคอยความสำเร็จรอคอยเงินรอคอยความสำเร็จหรืออะไรสักอย่างที่คุณมุ่งหวัง นะคะชาวราศีสิงห์คุณอยากจะบอกคนรักกลับไปว่า คุณรอแหละคุณคอยแหละ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ ดูเหมือนจะ ยากดูเหมือนจะ ห่างไกลกันดูเหมือนจะ เป็นอะไรที่บอบบางจืดชืดแต่คุณก็ยังรอ คุณเหนื่อยคุณท้อแต่คุณอยากจะเดินออกมาแล้วบางคนก็เดินออกมาแล้วนะคะบางคนก็หันหลังให้กันแล้วนะคะชาวราศีสิงห์ อันนี้สำหรับคนที่มีสำหรับคู่ที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะถ้าคู่ที่มีความสุขอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยแต่อันนี้หมอบอกเป็นคู่ที่มีประเด็นคู่ที่มีปัญหานะคะหมอบอกว่าคุณอยากจะเดินออกมา move on ตัวเองแล้วนะคุณเหนื่อยคุณท้อคุณรอคอยนานแล้ว คุณรอคอยความสำเร็จนานแล้วคุณรอการมาเจอนานแล้วคุณก็เหนื่อยค่ะ แต่คุณก็ยังมีความเด็ดเดี่ยวมีความใจกล้าสามารถคุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ค่ะชาวราศีสิงห์ คุณเป็นคนที่มีไอเดีย เก่งนะเป็นคนที่มี เนี่ย infinity อยู่บนหัวเนี่ย infinity อยู่บนหัวเนี่ยคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ฉลาดมีความสามารถคุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ทุกๆเรื่อง คุณเอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ทุกๆอย่างค่ะถึงแม้ว่าอุปสรรคมันจะเหนื่อยแค่ไหนยากแค่ไหนคุณก็ผ่านไปได้ค่ะชาวราศีสิงห์ คุณมีการพลิกแพลงเก่ง คุณมีไหวพริบปฏิภาณดีค่ะ คุณเป็นคนหูไวตาไวมีความรอบรู้รอบจัดกับสิ่งแวดล้อมที่คุณ ต้องการที่คุณรู้ที่คุณทราบ คุณผ่านไปได้ค่ะชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนเก่ง และในที่สุดคุณก็ เป็นคนรัก ที่ดีต่อกัน เป็นคนรักที่เป็นคู่กัน ที่มีความสุขมีความสดชื่นมีความสดใสเป็นคู่รักที่มีศีลเสมอกันเป็นคู่แท้กันค่ะ ในที่สุดพวกคุณก็ได้กลับมาหากันอยู่ร่วมกันนะเป็นคนรักที่เข้าใจกันมีความรักที่โรแมนติกต่อกันนั่นเองค่ะ นี่คือความรู้สึกของ คุณนะคะชาวราศีสิงห์ และทีนี้ ขอบทสรุปให้ความรักชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ ถ้าไพ่อยากจะแนะนำไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีสิงห์กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างคะ3ใบค่ะ Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Five of Cups 5ถ้วยค่ะ The Strength ค่ะ The Strength เป็นตัวตนของชาวราศีสิงห์เองเลยนะคะ โอเค หมอจะมาขยายไพ่ของ Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ The Chariot นะคะ ขอขยาย Five of Cups อีกรอบค่ะ 5ถ้วยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้รู้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ชาวราศีสิงห์คะ ขอบคุณมากมายค่ะ Five of Cups ขยายเป็น Knight of Pentacles ค่ะ 9 เหรียญนะคะ โอเค ไพ่แนะนำว่านะคะ ชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย คุณอาจจะรอคอยความสำเร็จนะคะ ไพ่อาจจะมุ่งไปในเรื่องของความสำเร็จซะมากกว่า อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ เรื่องงานก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ อาจจะทำงานเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคน หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับรถกับลา เกี่ยวกับ เป็นงานอิสระงานเสรีงานที่เป็นผู้นำคนนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับการค้าขาย เป็นทหารเป็นตำรวจเป็น ทำงานสีกากีเป็นราชการนะหรือว่าอาจจะเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนเป็นทำธุรกิจใหญ่โตก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะไปไปกลับกลับก็ได้กับคนรักนะคะคุณรอคอยความสำเร็จค่ะคุณรอคอยการมาเจอกับคนรักนะคะ ไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเหงาไปบ้างคุณจะเศร้าไปบ้างนะคะ คุณอาจจะลืมอดีตเก่าๆไม่ได้ค่ะคุณอาจจะลืมอดีตครั้งเก่าๆไม่ได้นะคุณมองอดีตเก่าๆอยู่นะคุณยังมีการอาลัยอาวรณ์กับความรักเก่าๆถ้วยที่มันล้มไปแล้วคุณ มองด้วยความอาลัยอาวรณ์คุณมองด้วยความเสียดายคุณมองด้วยความรักความห่วงใยนะคะ ทั้งที่ข้างหน้าของคุณก็ยังมีถ้วยตั้งอยู่คุณยังไม่มองนะ คุณยังจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะชาวราศีสิงห์ให้คุณหันหน้า move on ตัวเองกลับไปข้างหน้าเลยค่ะ คุณเอาอนาคตของตัวเองคุณเอาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองไปข้างหน้าเลยค่ะคุณทำได้ค่ะชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่เก่งคุณมีความสามารถค่ะคุณเป็นคนที่เอาไหวเอาอยู่กับสถานการณ์ได้ทุกๆเรื่องนะคุณเป็น ผู้ชายผู้หญิงที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคุณเป็นคนที่ ชอบ เป็นคนที่รัดกุมเป็นคนที่รอบคอบเป็นคนที่อดทนมีความเพียรพยายามสูง นะสิ่งไหนที่คุณต้องการสิ่งไหนที่คุณทำคุณจะสำเร็จสิ่งไหนที่คุณมุมานะอดทนพยายามคุณจะไขว่คว้าจุดนั้นผ่านไปได้ค่ะชาวราศีสิงห์คะ เห็นไหมคะถึงแม้ว่าคุณจะโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาเหงาเศร้าเศร้าส้อยๆกับอดีตรักหรือกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่มันล้มมาแล้วตายไปแล้วดูเหมือนว่าคุณก็ผิดหวังคุณก็เหงาเหงาหงอยๆอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเปล่าเปลี่ยวแต่คุณก็ยังสร้างความสุขให้ตัวเองได้ค่ะ คุณยังมีอนาคตที่สดใสกับตัวเองค่ะคุณยังมีอะไรดีๆให้กับตัวเองหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคุณยังมีเงินมีงานมี พ่อแม่พี่น้องมีเพื่อนมีฝูงมีสัตว์เลี้ยงที่คุณต้องคอย ช่วยเหลือคอยให้ความปรึกษาได้อยู่ค่ะชาวราศีสิงห์คะ นะคะ คุณจะผ่านไปได้ค่ะคุณไม่ต้องรื้อฟื้นถึงอดีตคุณไม่ต้องไปนึกถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปค่ะอะไรที่มันเลวร้ายอะไรที่มันเป็นอุปสรรคให้มันผ่านไปให้มันลอยไปกับน้ำค่ะ แล้วคุณให้กลับมานึกถึงเรื่อง อนาคตปัจจุบันที่จะทำให้คุณมีความแข็งแรงขึ้น มีสิ่งที่ดีๆขึ้น มีความมุมานะความเพียรพยายามให้คุณได้ ก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะชาวราศีสิงห์คะ โอเคนะคะก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์แค่นี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้ POK2355 นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์คะ อยากจะดูทั้งเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรหมอนะให้ ไพ่ยิปซีมาไขข้อสงสัยให้คุณรู้ให้คุณทราบนะคะชาวราศีสิงห์แอดเพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้เลยจ้า หมอจะเปิดไพ่ทำนายให้คุณนะคะ ความรักเป็นยังไงครับหมอเขาจะมีมือที่3ไหมคะหมอเขาจะกลับมาหาผมไหมครับหมอเขารู้สึกยังไงกับผมครับหมอหรือเขาจะกลับมาหาหนูเป็นครอบครัวหนูไหมคะหมอนะคะมันเป็นไปได้ไหมคะที่ความรักของเราจะเป็นครอบครัวกันได้แต่งงานกันได้ นี่นะคะให้ไพ่ยิปซีมาไขข้อสงสัยให้คุณทราบนะ หมอก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ